อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มอ่าผู้ติดตามของ ไอ จี นะครับหรือว่ายอด follow นั่นเองนะครับอ่าส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอ่าให้คุณผู้ชมนะเปิด Google ขึ้นมานะครับ อ่าจากนั้น search หา เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ อ่าจากนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์แรกเลยนะครับเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส ดอท คอม นะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเขาจะให้เรานะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับข้างหน้านี้นะอ่าถ้าคนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับอ่าส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกข้างบนขวามือตรงนี้นะ อ่าหน้านี้ก็จะให้เรานะใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะครับ อ่าส่วนคนที่ อ่าส่วนข้อมูลนี้นะฮะคุณผู้ชมมันต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับ อ่าต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะครับอ่าคุณผู้ชมก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ อ่าส่วนรหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำให้ดีนะครับ อ่า แล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมติ๊กวิธีใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับอ่าจากนั้นก็สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอทำการสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เอาชื่อผู้ใช้นะครับมาใส่ตรงนี้นะแล้วก็รหัสผ่านนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้นะอ่ามันก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้กันเลยนะครับ อ่ามีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok นะครับแล้วก็ YouTube อ่าแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามความอ่าต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะครับอ่าแต่ครั้งนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะผมก็จะเลือกไปที่ Instagram จากนั้นผมจะเลือกไปที่อ่าเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้นะฮะ อ่าจากนั้นผมก็เลือกอันแรกเลยนะครับอ่าเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้นะ อ่าจากนั้นเขาก็จะให้เรานะครับ อ่าใส่ลิงก์ลงไปตรงนี้นะฮะ อ่าผมก็จะไปเอาลิงก์มานะครับ อ่าลิงก์ของ Instagram นะครับ Copy มานะครับ อ่าจากนั้นก็ใส่ลงไปในตรงช่องนี้นะฮะ อ่าจากนั้นเขาจะให้เรานะใส่ปริมาณลงไปนะครับอ่าคุณผู้ชมก็ต้องดูนะครับปริมาณขั้นต่ำคือเท่าไหร่นะครับ อ่าผมก็จะใส่ปริมาณขั้นต่ำเลยนะครับหนึ่งร้อยนะฮะ อ่าจากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับอ่าให้คุณผู้ชมนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะครับอ่าเข้าให้เข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะ อ่าช้านิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะฮะอ่าต่อมานะฮะ ก็ อ่าหน้าหน้านี้นะครับก็จะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็อ่าบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่ใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานะว่าเราดำเนินการอยู่นะครับ อ่าส่วนลิงก์ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้นะว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะ อ่ะตอนนี้ผมก็ตรวจสอบแล้วว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นเป็นลิงก์ที่ถูกต้องนะฮะ อ่ะถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มผู้ติดตามได้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับก็ให้เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะ อ่าการเติมเงินก็มีหลายรูปแบบให้เลือกเลยนะครับมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนแนบสลิปนะครับ อ่าแล้วก็อังเปา Wallet นะครับคริปโตนะครับอ่าแล้วก็ Perfect Money นะฮะ อ่าแต่ละวิธีก็จะมีขั้นตอนหรือว่าคำแนะนำที่แตกต่างกันนะครับอ่าให้คุณผู้ชมนะครับทำตามคำแนะนำด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ อ่าส่วนด้านขวามือก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะฮะถ้าคุณผู้ชมเติมเงินจากฝั่งนี้แล้วนะครับอ่ามันก็จะมาขึ้น ที่ฝั่งนี้นะฮะว่าคุณเติมเงินไปตอนไหนนะฮะ อ่าต่อมานะถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดนะครับหรือว่าอ่าใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะครับก็สามารถใช้ทางมือถือได้นะครับอ่าก็ให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ อ่าก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และระบบ iOS เลยนะครับ อ่าและถ้าคุณผู้ชมนะครับต้องการที่จะแนะนำเพื่อนนะครับก็ให้เข้าไปที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ อ่าการแนะนำเพื่อนก็ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็ copy ลิงก์ตรงนี้นะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้กันนะ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยนะฮะ อ่าแล้วถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะครับหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับต้องการจะติดต่อแอดมินนะอ่าคุณผู้ชมก็เข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปที่ติดต่อแอดมินตรงนี้นะ อ่าหน้านี้ก็จะให้เรานะสามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับเราก็จะมาดูกันครับว่าเออผู้ติดตามของเราขึ้นหรือเปล่านะ อ่าตอนนี้ ยอดผู้ติดตามยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับคุณผู้ชมสามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะฮะ อ่าขึ้นแบบเป็นเก้าสิบแล้วนะครับอ่า ผมก็จะรอให้ยอดผู้ติดตามนั้นขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าผมก็จะ อ่าตัดไปตอนที่ยอดผู้ติดตามขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับอ่าต้องการจะใช้เว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับอ่าส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ